โอเคฮะก็สวัสดีทุกคนด้วยครับอยู่กับผมนะครับ Perfecttempo ครับตอนนี้อยู่ในเกมของ Pixelmon Server POKEMINE กันนะครับ ก็วันนี้เป็นวันคริสต์มาสนะครับ Merry Christmas นะครับทุกคนขอให้มีความสุขกันมากๆนะครับ และแน่นอนว่าวันนี้เซิร์ฟเวอร์ของเราก็แจกของฟรีนะครับ เป็นโค้ดถ้าหากว่าใครดูตอนนี้ผมไม่รู้ว่าจะรับทันไหมแต่ลองดูใน Discord นะ ซึ่งผมเองก็กรอกโค้ดมาแล้วนะครับ มันจะได้รับเป็นนี่เลย coin key นะฮะแล้วก็ Christmas skin key ทั้งหมดอย่างละ ห้า ดอกนะครับ เดี๋ยวผมขอรับมาก่อนเลยนะ อ่ะโอเคฮะ ตอนนี้ก็รับมาหมดแล้วนะฮะ เดี๋ยวไหนๆก็ไหนๆฮะ ผมจะได้เป็นรองสุ่ม อ่ากาชากันสักทีนะฮะ เดี๋ยวเริ่มจากเจ้า coin key ก่อนนะครับ coin key ผมหวังว่าจะได้เงินเอาไปใช้สักทีนะ เพราะว่าตอนนี้ผมไม่มีเงินเลยสักบาท ไม่มีเลย แล้วตอนนี้คนน้อยเลยฮะ ผมคิดว่า rate rate ตอนคนน้อยเนี่ยน่าจะดีนะ โอเค คราวนี้เดี๋ยวเราจะมาลองเปิดก่อนนะฮะ แล้ว ผมต้องเปิด นะคืนนี้เนาะ คลิกซ้ายเพื่อดูรางวัลนะครับ คลิกซ้ายเพื่อดูรางวัล ปั๊บแหม นี่เอาความว่างเปล่า ผมอยากได้แค่พวกนี้ฮะเนี่ยตั้งแต่ห้าพันจริงได้ห้าพันก็ดีนะผมว่า <laughs> ไม่หวังสูงฮะอ่ะโอเค เดี๋ยวเรามาลองกดกันเลยฮะ อันนี้ คืออ๋อใช่ ปั๊บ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  เอ้ยโอ้ยได้ห้าพัน เขียโอเคเลยโอเคเลยผมว่าเราเริ่มต้นได้สวยแล้วเริ่มต้นได้สวยไปต่อฮะ ไปดูกันฮะไปดูกันไปดูกันปั๊บเฮ้ยผมว่ารอบนี้ได้ความว่างเปล่าแน่เลย โถ่เอ้ย ไปไปต่อฮะเราเหลืออีกสองอันฮะเหลืออีกสองอัน ตึ๊บ เฮ้ยโอ้โห มันเริ่มเกลือแล้วฮะมันเริ่มเกลือละ เราอีกทีหนึ่งฮะเราอีกทีหนึ่ง นี่ถ้ารอบนี้ยังได้ความว่างเปล่าอยู่นะฮะผมจะ ไปวิ่งข้างนอกเล่นละเฮ้ยโอ้โหโอ้โห อย่างนี้ไม่ดีเลย อย่างนี้ไม่ดีเลยฮะอย่างนี้ไม่ดีเลย เราวิ่งเราวิ่งวนก่อนเราวิ่งวนก่อนอัพไปอีกทีนึงฮะ ดูซิรอบนี้ได้อะไร โอ้ความว่างเปล่าเฮ้ย เฮ้ยแย่ ได้หมื่นหนึ่งฮะทุกคน ว้าวในสุดเราก็มีตังค์กันแล้วนะฮะ ในสุดหลังจากที่เราเล่นกันมานานเอ้ยผมมีสองหมื่นห้าเลยเหรอ เดี๋ยวว่านะผมขายออกใช่ไหม ผมขายของออกเนาะ โอเคเดี๋ยวเรายังเหลืออีก key หนึ่งแค่เหลืออีกแค่ดอกก็คือ Christmas skin key นะครับอันนี้ผมว่าใช้ได้เลย มาฮะ ไป อันนี้มันจะได้เป็น pokemon นะครับเฮ้ยผมน่าจะไปเก็บ pokemon ก่อนวะ ลืมเลยลืมเลยแต่ไปเก็บ pokemon ก่อนฮะ ปึ๊บเฮ้ยลาพาสเหรอ เฮ้ย เฮ้ย ไม่นะ ผมว่าผมมือทองเกินไปละ ผมว่าผมมือทองอะผมได้ลาพาเนี่ย ผมอยากได้พอดีเลย เฮ้ย บ้า สวยสดงดงาม แต่เราเหลืออีกสี่ดอกฮะเหลืออีกสี่ดอก เราไปดูกัน โอ้ผมรักเซิร์ฟนี้จังเลยเขาแจกของฟรีเยอะขนาดนี้เนี่ย อืม ผมไม่หวังเทพนะฮะ ผมหวังแค่โปเกมอนธรรมดานี่แหละ เป็นอัสลิงอัตติกนะฮะ ฮะตัวนี้นี่เอง เอ๊ะผมว่าก็ใช้ได้นะ ตัวนี้ใช้ได้ ปึ๊บปึ๊บ ขอตัวนี้มันใช้งานได้ก็พอฮะ ลาพาสอีกแล้ว ไม่นะ หรือว่าลาพาส rate ออกง่าย ไม่ไม่ไม่ผมว่าเปิดไปเลยดีกว่า ผมขี้เกียจวิ่งกลับไปละ อ่ะ เปิดไปเลยแล้วกันทีเดียวเลย เอาให้มันจบๆไปฮะ อันนี้ผมไม่รู้จักแฮะตัวอะไร เดี๋ยวผมเข้าไปดูที่ที่ พี ซี นะฮะ ได้ลาพาสมาสองตัวฮะ ปึ๊บ เป็น เอ๊ะอันนี้มันแมงมุมปะ ถ้าผมจำไม่ผิดมันเป็นแมงมุมนี่ หรือไม่ใช่ ผมอาจจะจำผิดนะ เนื่องจากเจ้าอัสลีเออร์สลิงนะฮะ เออร์สลิง โอ้ เป็นหมีขาวหิมะได้นะฮะ อันนี้ อืม หน้าตาก็ ใช้ได้ ลาพาสเราเห็นแล้วนะฮะ อันนี้เป็น shiny ที่ผมได้จากกิจกรรมโค้ดโค้ดจะแจกเจ้าตัวสุ่ม shiny นะฮะโอ้สีสวยว่ะ ผมว่าอันนี้ก็ใช้ได้นะ ตัวนี้เล่นได้อยู่ แต่ที่ใส่มันขาวนี่ประเด็น อ่ะ เล่นได้เล่นได้เล่นได้ แล้วก็เจ้านี่ฮะ อุ้ย เฮ้ย นี่สวย นี่สวย โอ้โห absorb ด้วย อ่า นี่นะฮะ อ่า นี่สวย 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 โอเค โอเคครับ ก็สำหรับวันนี้ก็น่าจะเพียงเท่านี้นะครับ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ อย่าลืมกด sub แล้วก็กดไลค์ให้คลิปผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในคลิปต่อๆไปเนาะ แล้วเจอกัน บาย